สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน วันนี้มีข่าวดีมาบอกกันอีกครั้งหนึ่งครับเพราะในช่วงหลังมานี้ราคาของแหล่งเก็บข้อมูล SSD นั้นตกลงเรื่อยๆ และปัจจุบันราคาก็ลดลงมาเพิ่มมาอีกถึง 12%โดยดูข้อมูลจากไตรมาสที่ 4 ของปี 2015 นอกจากนี้ในราคาจำหน่ายของแหล่งเก็บข้อมูลแบบ SSD ยังใกล้เคียงกับ HDD หรือ Hard Disk แบบจานหมุนเข้ามาเรื่อยๆครับ โดยตามข้อมูลระบุไว้แหล่งเก็บข้อมูล SSD มีความจุ 128 GB เนี่ยวางจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 1,370 บาท ถึง 1,770 บาท ส่วนแหล่งเก็บข้อมูลแบบ 250 GB จะอยู่ที่ประมาณ 1,800 ถึง 2,900 บาท โดยถ้าหากอ้างอิงข้อมูลที่เก็บมาโดยตลอดครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าตั้งแต่ในปี 2012 เป็นต้นมาเนี่ย ราคาของ SSD ความจุ 128 GB มีราคาลดลงมาเรื่อยๆ ตลอดจนนับเวลาปัจจุบันนี้ โดยมีราคาเท่ากันกับแหล่งเก็บข้อมูลแบบ HDD ความจุ 500 GB แล้วครับ โดยใช้เวลาเพียง 3 ปีเท่านั้น โดยตามคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ครับ ระบุไว้ว่าตลาดแหล่งเก็บข้อมูลแบบ SSD ในปัจจุบันที่ความจุช่วงระหว่าง 250-500 GB เนี่ย จะมียอดส่วนแบ่งในตลาดมากขึ้น เนื่องจากความต้องการของผู้ใช้งานเพิ่มมากขึ้น และด้วยเหตุผลนี้เองครับ ราคาของแหล่งเก็บข้อมูลแบบ SSD มาตรฐาน DLC จะไม่ลดลงมามากเท่ากับราคาที่ลดลงของแหล่งเก็บข้อมูล SSD มาตรฐาน MLC เพราะว่า TLC ลงตลาดได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ยังคงราคาสูงกว่า นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่านิยมใช้งานบน notebook มากขึ้นในช่วงปี 2016 โดยคิดแล้วมากถึง 30%เลยทีเดียว เมื่อรวมตลาดคอมพิวเตอร์ PC ทั้งหมดนั้นก็มีการคาดการณ์ไว้ว่าจะมีการใช้งานแหล่งเก็บข้อมูลแบบ SSD เติบโตขึ้นถึง 9.5%ภายในปี 2022 โดยมีมูลค่าจากประมาณ 4.785 แสนล้านบาทเป็น 9.108 แสนล้านบาท เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเลย สรุปง่ายๆครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้แหล่งเก็บข้อมูลสำหรับระบบปฏิบัติการและแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์เร็วๆ แล้วก็ในปัจจุบันนี้เนี่ยแหล่งเก็บข้อมูลแบบ SSD มาพร้อมกับความจุ 128 ถึง 256 GB มีราคาอยู่ในระดับที่รับได้ครับ เพื่อนๆว่าอย่างไรกันบ้างกับสกู๊ปวันนี้ครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ